ก็กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่กับพี่เหมือนเดิมอยู่ช่องพี่เหมือนเดิมอีกแล้วนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าวันนี้นะครับเนาะก็คือพี่จะมานะครับเรียกได้ว่าแจกคอมโบนะครับที่แบบว่าสายไต่แรงสายหนึ่งสี่นะครับเนาะหรือว่าสายคอมโบนะครับที่ต้องการคอมโบโหดนะครับเนาะก็คือคลิปนี้นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจัดหนักจัดเต็มแน่นอนนะครับและถ้าคนไหนนะครับที่แบบว่าอยากได้คอมโบโหดนะครับเนาะเข้ามาไม่ผิดคลิปแล้วนะครับเพราะว่าคลิปนี้นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าจะมีการแจกคอมโบนะครับเนาะก็คือการแจกคอมโบของพี่นะครับเนาะก็เรียกได้ว่าอันนี้นะครับเป็นคอมโบดังนะครับเนาะเอามาจากนักแข่งเลยนะครับเนาะเรียกได้ว่าตอนนี้นะครับพี่ยังไม่ได้ลงมาทางคอมโบจริงจังนะครับส่วนมากจะไปตั้งค่านะครับเนาะแต่วันนี้นะครับก็คือพี่จะเริ่มทำคอมโบแล้วนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าพี่จะเป็นช่องที่มีคอมโบที่โหดที่สุดละกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับแต่ก่อนอื่นใครที่เข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับถ้าคลิปนี้มีคนดู ห้าพัน คนดูขึ้นไปนะครับก็รับไปเลยในส่วนของบัตร Garena ฟรีๆมูลค่าหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับเนาะเดี๋ยวพี่ทำการแจกให้แบบฟรีๆเลยนะครับทุกคนก็ฝากกันด้วยละกันนะครับเนาะคนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ละกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยละกันนะครับเพียงแต่ทุกคนเข้ามาแล้วนะครับเนาะกดไลค์กดแชร์เพียงเท่านี้ก็มีสิทธิ์ลุ้นเพชรทุกคนแล้วนะครับมาเรามาเริ่มทำคอมโบกันเลยดีกว่านะครับเนาะสำหรับอันแรกนะครับเนาะพี่จะเลือกเป็นทางด้านของหมอคงนะครับทุกคนนี่เลยนะครับทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะครับเนาะว่า หมอคงนะครับเนาะก็คือทุกคนรู้ดีแน่นอนนะครับเนาะเรียกได้ว่านะครับก็คือหมอคงนะครับจะช่วยเรื่องการแปลงร่างนะครับเนาะเรียกได้ว่าเป็นพุ่มไม้เป็นท่อนไม้ได้อะไรประมาณนี้นะครับและสามารถจุกได้เข้าออกได้นะครับเนาะเพราะว่าคอมโบเรานะครับเป็นสายชาร์จได้นะครับเนาะแล้วก็หนึ่งสี่ได้นะครับเนาะเพราะว่าคอมโบตัวนี้จะยิงเร็วยิงแรงนะครับทะลุนรกไปเลยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะและพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเมื่อเราใส่หมอคงไปแล้วนะครับเราต้องมีไคร้อนนะครับไคร้อนนะครับจะทำให้เลือด อี พี เต็มนะครับเนาะเมื่อเลือด อี พี เต็มแล้วนะครับจะเปลี่ยนเป็นโหมดนะครับเนาะที่แบบว่ายิงแรงนะครับและยิงแรงมากๆด้วยนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับสำหรับไคลอสนะครับเนาะก็คือจะช่วยเรื่องการยิงแรงและทำให้นะครับเนาะก็คือเลือดเห็ดเราเต็มด้วยนะครับเมื่อเลือดเห็ดเราไม่มีนะครับหรือว่าเรานะครับเนาะต้องการเลือด อี เอ็กซ์ พี นะครับเนาะเราก็ทำได้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะเพราะว่ามันดีมากๆเลยนะครับสามารถใช้ในคอมโบได้นะครับเนาะและถามว่ามันไปคอมโบกับตัวไหนนะครับเนาะก็คือนี่เลยนะครับเนาะมาคอมโบกับดาชานะครับทุกคนตัวนี้นะครับเนาะโหดมากๆเลยนะครับเมื่อทุกคนนะครับสังหารได้หรือว่ายิงศัตรูได้นะครับเนาะด้วยการยิงหัวนะครับเนาะก็คือจะเพิ่มอัตรานะครับเรียกได้ว่าปืนของเราจะรัวแบบรัวหกวิเลยนะครับเนาะรัวแบบว่าเหมือนเราโกงเลยนะครับเหมือนแฮกเลยนะครับเนาะก็เรียกได้ว่า ห้าหก วิเลยนะครับเนาะก็คือมันจะเป็นแบบว่าแรงนะครับเนาะแล้วก็ยิงรัวนะครับและวิ่งเร็วขึ้นนะครับเนาะโคตรโกงนะครับทุกคนบวกกับไคลอสนะครับเนาะจะยิงโคตรแรงและก็เพิ่มอัตราเหมือนกันนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่า สร้างความเสียหายเหมือนกันนะครับเนาะก็คืออันนี้นะครับก็โคตรดีจริงๆนะครับเนาะสำหรับตัวนี้นะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเพราะว่ามันดีจะจัดเลยนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ายังจะมีทางด้านของลูน่านะครับเนาะสำหรับลูน่าทุกคนก็น่าจะรู้ดีอยู่แล้วนะครับเนาะเพิ่มอัตราการยิงอยู่แล้วนะครับเนาะและเมื่อโจมตีนะครับเนาะก็คือพูดง่ายๆนะครับเนาะถ้าหากโจมตีศัตรูนะครับจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่ด้วยนะครับเนาะก็คือแบบว่าเมื่อเราโจมตีนะครับเนาะก็คือเมื่อเรายิงนะครับเนาะมันจะเพิ่มอัตราการยิงนะครับสองนะครับเนาะมันจะนะครับก็คือแบบว่าเพิ่มนะครับเนาะในส่วนของการเคลื่อนที่นะครับพูดง่ายๆก็คือเมื่อเราสังหารศัตรูได้นะครับเนาะก็คือจะเพิ่มความเร็วในการเคลื่อนที่และยิงเร็วยิงรัวนะครับเนาะและยิงแรงนะครับทุกคนคอมโบนี้นะครับเรียกได้ว่าเป็นคอมโบที่เพื่อนไม่อยากเล่นด้วยเลยนะครับเนาะเพราะว่ามันโกงจนเกินไปนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับมาดูดีกว่านะครับว่ามันโกงยังไงนะครับทุกคนก็นี่เลยนะครับที่มีการ test ให้อยู่นะครับเนาะพี่จะมาเริ่มแล้วกันนะครับเนาะสำหรับการ test นะครับพี่จะ test ในโหมด สี่ สี่แล้วกันนะครับแต่ที่จริงนะครับสามารถไปเล่นได้ทุกโหมดเลยนะครับทุกคนเพราะว่าคอมโบนี้นะครับเนาะสามารถเล่นได้ทุกสายเลยนะครับเนาะก็จะไปเลยแล้วกันนะครับทุกคนอันนี้นะครับเนาะพี่จะเริ่มจากโหมด สี่ สี่แล้วกันนะครับทุกคนก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับว่าเกมแรกนะครับเนาะจะเป็นยังไงนะครับจะได้ สี่ศูนย์ หรือเปล่านะครับถ้าคอมโบจริงดีจริงนะครับก็คือจะได้ สี่ศูนย์ นะครับเนาะเปิดซากมานะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับว่าเราจะได้อะไรนะครับเนาะจะได้คิวโอ้โหโดนมาก่อนเลยนะครับเนาะขั้นแรกก็โดนมาก่อนนะครับสามารถแปลงลิงได้นะครับทุกคนนี่เลยนะครับก็แปลงเป็นลิงได้ประมาณนี้นะครับเนาะเรียบร้อยนะครับก็ดาวไปหนึ่งนะครับเนาะเพื่อนสังหารไปแล้วนะครับทุกคนแล้วก็ตัวต่อมานะครับเนาะต้องหาก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้นะครับเงียบเหลือเกินนะครับเนาะฝั่งขวาไม่มีนะครับทุกคนเราก็ต้องออกไปฝั่งซ้ายนะครับเนาะแต่ฝั่งซ้ายก็ไม่มีเหมือนกันนะครับเนาะแต่อยู่ฝั่งขวาหมดเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าตอนนี้เราสับสนไปหมดแล้วนะครับเนาะนี่นะครับทุกคนอยู่ฝั่งนี้หมดเลยนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะจังหวะนี้นะครับทุกคนนี่นะครับเนาะอยู่ตรงนี้นะครับเนาะโอ้โหนัวกันจะจัดเลยตรงนี้นะครับทุกคนโอ้โหพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าสุดจัดเลยนะครับเนาะนี่นะครับทุกคนเหลือสองตัวสุดท้ายนะครับเนาะก็อยู่ตรงนี้นะครับเนาะนี่นะครับเข้ามาแล้วหนึ่งตัวนะครับทุกคนนี่นะครับเนาะพี่ก็จัดไปแล้วหนึ่งตัวนะครับเนาะก็ได้ประมาณนี้นะครับเหลือตัวสุดท้ายนะครับเนาะก็เพื่อนส่งชิงมาบอกแล้วนะครับเนาะว่าอยู่กับเพื่อนนะครับทุกคนก็จัดไปเลยแล้วกันเรียบร้อยนะครับเนาะก็คือเกมนี้นะครับเรียกได้ว่าไม่ได้ทำอะไรเลยนะครับเนาะก็ชนะไปแล้วนะครับเนาะก็เรียกได้ว่าเพื่อนเราโหดเกินนะครับเนาะและยังไม่หมดเท่านี้นะครับเนาะก็คือพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเกมนี้นะครับเดี๋ยวพี่จะโชว์คอมโบให้ดูแล้วกันนะครับว่าคอมโบมันเป็นยังไงนะครับเนาะก็คือหนึ่งเลยนะครับเราต้องสังหารศัตรูให้ได้ด้วยการยิงหัวนะครับเนาะมันจะเพิ่มอัตราทุกอย่างนะครับคอมโบของเรานะครับมันจะดีขึ้นทุกอย่าง ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับเนาะแบบว่าโกง สามร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนมาดูแล้วกันนะครับเนาะว่ามันจะเป็นแบบไหนนะครับเนาะมาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าจะดักจะเต็มแน่นอนนะครับเนาะนี่นะครับทุกคนก็คือให้เรานะครับเนาะโอ้โหโดนอีกแล้วนะครับเนาะก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะพี่จะแบบว่าไปตรงนี้แล้วกันนะครับเป็นพุ่มไม้แล้วกันนะครับเนาะนี่นะครับทุกคนตรงนี้นะครับเรียบร้อยนะครับทุกคนนี่นะครับคอมโบเราขึ้นแล้วนะครับตอนนี้นะครับเรียกได้ว่าพี่ยิงโคตรรัวเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่ามันรัวจริงนะครับเนาะประมาณ สี่ห้า วิเลยนะครับเนาะความรัวนะครับทุกคนนี่เลยนะครับเนาะก็เรียบร้อยนะครับก็ สังหารไปได้สอง kill นะครับพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่ามันต่อเนื่องนะครับเนาะถ้าเราสังหารได้ต่อเนื่องนะครับมันก็จะต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับสำหรับปืนนะครับเนาะและอัตราการยิงนะครับทุกคนมันรัวจริงๆนะครับเนาะพี่อยากให้ทุกคนนะครับก็คือใช้คอมโบนี้จริงๆนะครับเนาะมาดูแล้วกันนะครับเกมต่อมานะครับว่าพี่จะได้กี่ kill นะครับเพราะว่าด่านนี้นะครับเนาะเป็นด่านที่พี่ไม่ถนัดนะครับเนาะยอมรับเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าเกมนี้นะครับเนาะอาจจะเล่นไม่เป็นนะครับเพราะว่าไม่ถนัดจริงๆนะครับทุกคนเพราะว่าเกมนี้นะครับเนาะก็คือไม่ค่อยเจอนะครับเนาะและพี่ไม่ค่อยเข้ามาซ้อมด้วยนะครับเนาะสำหรับด่านนี้นะครับก็เลยแบบว่าไม่รู้จะวิ่งยังไงนะครับเนาะถ้าขัดตาคนไหนนะครับก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยแล้วกันนะครับทุกคนเพราะว่าพี่วิ่งด่านนี้ไม่เป็นจริงๆนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับเนาะพี่จะเลือกออกซ้ายแล้วกันนะครับเพราะว่าเห็น mark ศัตรูนะครับทุกคนก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเนาะจะเป็นพุ่มไม้แล้วกันนะครับทุกคนนี่นะครับมีตัวอยู่ขวามือหนึ่งตัวนะครับเนาะแต่ที่จริงเราจะไปเก็บตัวนี้ก่อนแล้วกันนะครับเนาะก็จัดไปเลยแล้วกันนะครับโอ้โหวืดนะครับทุกคนจังหวะนี้นะครับเนาะด้านหลังก็เข้าด้วยนะครับทุกคนโอ้โหนี่นะครับโดนล้าไปหนึ่งทีนะครับเนาะแต่ไม่เป็นไรนะครับจังหวะนี้นะครับโอ้โหเรียบร้อยเลยนะครับเนาะเลือดเหลือน้อยเกินนะครับก็ยังจะไปสวนเขานะครับเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเพื่อนของเราก็น่าจะเอาอยู่นะครับทุกคนก็เรียบร้อยนะครับเนาะเกมนี้ก็จบไปแบบสมบูรณ์แบบนะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะว่าจะหนักจะเต็มเหมือนกันนะครับทุกคนเออก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็คือเพื่อนเรานะครับเนาะก็ support เต็มที่เหมือนกันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับเนาะก็เป็นประมาณนี้เลยนะครับเนาะเกมสุดท้ายแล้วนะครับทุกคนมาดูแล้วกันนะครับว่าจะได้กี่ kill นะครับเนาะแต่พี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าคอมโบนี้ดีจริงนะครับอยากให้ทุกคนนะครับเนาะก็คือไปเล่นดูนะครับเนาะเพราะว่าพี่ไม่ใช่สายที่แบบว่าจะมาเล่นให้ทุกคนดูประมาณนี้นะครับเพราะว่าคอมโบมันดีของเขาอยู่นะครับเนาะก็คือแบบว่าคอมโบมันดีจริงนะครับแต่พี่เล่นไม่ดีเองนะครับเนาะก็คือโชว์โหดให้ทุกคนดูไม่ได้นะครับเพราะว่าพี่สายดึงหัวทัวร์นาเมนต์หรือว่าตั้งค่าอะไรประมาณนี้นะครับให้พี่มาเล่นประมาณนี้นะครับเนาะก็อาจจะเก๊ๆกังๆนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนแต่ถ้าหนึ่งหนึ่งนะครับเนาะหรือว่าหนึ่งสี่ดึงหัวอะไรประมาณนี้ตั้ง ice wall อะไรประมาณนี้พี่ถนัดอยู่นะครับเนาะก็จะประมาณนี้เลยนะครับทุกคนก็ถือว่าถ้ามาเล่นโหมดประมาณนี้นะครับก็ไม่เท่าไหร่นะครับทุกคนมาเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับเนาะนี่นะครับอยู่ตรงนี้หนึ่งตัวนะครับเนาะแต่มันกำลังจะเข้าชาร์จเพื่อนเรานะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับว่าต้องเข้าไปช่วยเพื่อนเราจังหวะนี้เรียบร้อยนะครับเนาะก็คือเราได้แล้วนะครับเนาะคอมโบนะครับก็คือขึ้นอีกแล้วนะครับเนาะก็คือจังหวะนี้นะครับมันจะลิงยิงแบบว่ายิงรัวจะจัดเลยนะครับทุกคนพี่ขอบอกเลยแล้วกันนะครับเนาะโอ้โหไม่ตายนะครับเนาะตัวสุดท้ายก็ไม่ตายนะครับเนาะแต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเนาะดึงหัวไปหนึ่งทีนะครับก็จบเกมเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับคอมโบตัวนี้นะครับเนาะถามว่าดีไหมนะครับเนาะก็คือคอมโบมันโคตรจะดีเลยนะครับเนาะแต่พี่เล่นไม่ดีเองนะครับทุกคนก็เป็นไงกันบ้างครับทุกคนสำหรับนี้นะครับเนาะเคียงพี่ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์นะครับเนาะก็ฝากกดไลค์กดแชร์คนละหนึ่งไลค์คนละหนึ่งแชร์ด้วยแล้วกันนะครับพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วนะครับเนาะยังไม่ได้กดติดตามนะครับก็ฝากกดติดตามคนละหนึ่งติดตามด้วยแล้วกันนะครับทุกคนฝากกันด้วยแล้วกันนะครับเนาะพี่ๆคนไหนน้องๆคนไหนนะครับที่แบบว่าเข้ามาแล้วชอบคลิปประมาณนี้นะครับเนาะถ้าชอบคลิปประมาณนี้นะครับหนึ่งเลยนะครับอย่าลืมกดติดตามพี่ด้วยแล้วกันนะครับเนาะคนละหนึ่งติดตามนะครับเนาะและอย่าลืม support กันด้วยนะครับด้วยการกดไลค์กดแชร์นะครับทุกคนก็จะประมาณนี้เลยนะครับเนาะก็ถือว่า คลิปนี้นะครับทุกคนพี่ก็ต้องขอตัวลาเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าหรือว่าคลิปวันพรุ่งนี้ละกันนะครับเนาะสำหรับวันนี้นะครับทุกคนพี่ก็ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้ละกันนะครับทุกคนบ๊ายบาย